โรงเรียนจตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ตั้งอยู่เลขที่ สองศูนย์เก้า หมู่ที่ สี่ ตำบลหัวช้าง อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด บนพื้นที่ สองร้อยแปดสิบสาม ไร่ ก่อตั้งเมื่อวันที่ เก้า เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงครองราชสมบัติครบ ยี่สิบห้า ปี เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน กระทรวงศึกษาธิการจึงประกาศจัดตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาสายสามัญ ซึ่งตั้งอยู่ในทิศต่างๆทั้ง แปด ทิศ ในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ โรงเรียนจตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษก จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงาน โดยนายภูวนาถคำพไมย ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการทั้ง สี่ กลุ่มงาน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยสี่ คน มีนักเรียนทั้งสิ้น จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก คน เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยมีสายการเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น แบ่งเป็น หนึ่ง ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ สอง ห้องเรียนทั่วไป สาม ห้องเรียนกีฬา สี่ ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ กิฟเต็ดโปรแกรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย แบ่งเป็น หนึ่ง ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ สอง ห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ สาม ห้องเรียนทั่วไปอุตสาหกรรม สี่ ห้องเรียนทั่วไปคอมพิวเตอร์ ห้า ห้องเรียนทั่วไปภาษา ห้องเรียนกีฬา หก ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ กิฟเต็ดโปรแกรม โรงเรียนมีอาคารเรียน ห้องเรียน อุปกรณ์ สื่อที่ทันสมัยและเพียงพอ ปลอดภัย มีโรงอาหารที่สะอาด ถูกหลักอนามัย มีการจัดระเบียบร้านค้า มีห้องน้ำสะอาดเพียงพอ โรงเรียนจตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษก ได้รับรางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี คิว เอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นพัฒนาทักษะกระบวนการคิด การทำงาน และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเเอ็ด มุ่งสู่อาชีพที่ต้องการ ด้วยกระบวนการ Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพเป็นพลโลก นอกจากกิจกรรมในห้องเรียนแล้ว ยังได้ส่งเสริมกิจกรรมนอกห้องเรียน โดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ สอง กิจกรรมงานศูนย์ศิลป์เมืองหงส์ สาม กิจกรรมงานวันคริสต์มาส สี่ กิจกรรม To be Number One ห้า ทัศนศึกษา หก ดนตรี กีฬา เจ็ด กิจกรรมติวสอบจากติวเตอร์ชื่อดังสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับนักเรียนที่มีผลการเรียนอยู่ในระดับท็อป สิบ ของแต่ละระดับชั้น จะได้รับเกียรติบัตรและทุนการศึกษาเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ นอกจากนี้โรงเรียนยังมีหน่วยงานภายนอกในการสนับสนุนทุนการศึกษาต่างๆ เช่น ทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ทุนเรียนดีแต่ยากจน ตลอดทั้งปีการศึกษา จากกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้โรงเรียนและนักเรียนได้รับการยอมรับจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งระดับจังหวัด ระดับประเทศ ดังนี้ หนึ่ง ได้รับความไว้วางใจจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นสนามฝึกภาคสนาม นักศึกษาวิชาทหารทุกชั้นปี สอง เป็นตัวแทนมวยสากลสมัครเล่น เข้าแข่งขันระดับประเทศ และเก็บตัวคัดเลือกเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย สาม นักเรียนมีคุณสมบัติผ่านเกณฑ์การประเมินจากครูที่ปรึกษา ได้รับรางวัลเด็กดีศรีรัชดา สี่ เป็นตัวแทน To be Number One Idol จังหวัดร้อยเอ็ด เข้าแข่งขันในระดับภาคและระดับประเทศ
ห้า มีผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง รายการแข่งขันที่ได้รับรางวัลเหรียญทองอยู่ในระดับที่ สาม ของกลุ่มการแข่งขัน หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนที่ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษารอบพอร์ตโฟลิโอจำนวน ห้าสิบสี่ คน โรงเรียนจตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษกยังคงมุ่งมั่นพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพทั้งด้านวิชาการและคุณธรรม และหลักสูตรที่ทันสมัย สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ พร้อมทั้งมีครูผู้สอนที่มีความเชี่ยวชาญในการสอน และดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด มีการสนับสนุนกิจกรรมเสริมทักษะต่างๆ เพื่อให้นักเรียนเติบโตเป็นบุคคลที่มีความสามารถรอบด้าน และเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่สดใส หากกำลังมองหาสถานศึกษาที่ให้การเรียนรู้ที่มีคุณภาพและเต็มไปด้วยโอกาสในการพัฒนาศักยภาพของตนเอง โรงเรียนจตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษกยินดีต้อนรับและเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ก้าวสู่การเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกัน
จตุรพักษ์พิมานรัชดาภิเษกนั้นเอกเรื่องการเรียนเพียรขยัน วินัยแกร่งเข้มแข็งทุกชีวัน กีฬานั้นโรมรันนำแต่ชัย สายเลือดชมผู้ทองพยองยิ่ง